สวัสดีผมโอเล็กซอน ผมกลับมาแล้วพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้มันมีอะไรหลายอย่าง ที่เข้ามากวนใจก็เลยไม่ค่อยมีเวลาในการอัดหรือเล่นอะไร เลือดลายให้ดู แม่งไม่มีเวลาตัดด้วยเวน ตัวนี้ก็ น่าจะ สักคลิปหนึ่งเกมใหม่ mechabreak เซิร์ฟ test เอาละเชิญรับชมได้เลยครับ โอ้ยคินชิบหายสัตว์เอ้ย เออ
Yes let's go
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยแต่ชุดกูแม่งโคตรไม่นักบินคนแม่งโคตรไม่แบบ แม่งไม่โคตรไม่นักบินเลยอะ
<laughs>
เออ
Combat Arena เดี๋ยว
เนี่ยเมย์มันดูหุ่นกูดิ <chuckles> มันมันคล้ายไม่ได้วะ
เออไม่คล้ายแต่ก็ใกล้เคียงอยู่
เออ
ไม่เป็นไรกูก็เหมือนกันแหละไม่คล้ายแต่ก็ใกล้เคียง แต่ชอบความที่แบบว่าแต่งสีแล้วมันมีแบบ มีสีแบบสีเขลอะมีอะไรอย่างเงี้ย เออ New Factory มีที่อะไรไม่รู้
อืม
เจ๋งดิ
เราวัน
Round one
เดี๋ยวกูวิ่งไปเปิด
ขอบคุณขอบคุณ Tactical เดิม
อินเฟอร์โน่อะ
อ่ามีสแกนด้วยเหรอเจ๋งดิ ลงไปเลย
เกือบล่วงแล้วหนึ่ง
โอ้ ไอเชี่ยแม่งโอ้โห แม่งลุมเยอะเลยว่ะ อ่าไอตัวนี้
โอ้
บินหาแม่งไม่เจอเว้ย
อยู่กูอยู่
อยู่กลางมาเลย
คิว
เออ
อืมเอ้ย เดี๋ยวนะไอตัว
ว่ากูจะตายแล้ว
ตัวพุ่งเหลามันไปยังวะแพนเทอร์
นะ
อืมกินหนึ่งก่อนโอ้
นะ
โอ้โห
โอ้ my god
ตึงตึง
แม่งซ่อมว่ะ
รีแพร์ แลที อืม
อ้าวคนที่เกิดวะว่า
ฮะได้ด้วยเหรอ
ชั่วโมงที่เกิดอะ
อ๋อมันไอ้นี่เปล่า เพื่อนมันใส่ support มันนี่ให้เปล่ามันชุบให้เปล่า
มันจะไม่นะ
support มันน่าจะชุบให้แหละดูท่า เหี้ย
เดี๋ยวฟอร์คอนไม่ร่วงไอ้สัส
พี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 
กูยิงมันเหลือเลือดกระจึ้งหนึ่งหายไปไหนไม่รู้
เหลือนิดเดียวแล้วอ่ะ
เชี่ยมันมาไล่ยิงกูสัตว์เอ้ยตายนะ
โอ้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 
บูทหมดพอดี
อืม
กูหามันไม่เจอเนี่ย
ร่วง เฮ้ยฟอร์คอนร่วงแล้ว
โอ้โหโว้โว้
โอเค ซ่อมได้ปะวะ เออวะซ่อมได้ด้วย
ซ่อมได้ด้วย
ใช่ใช่
อ๋อไอตู้ซ่อมนี่ไง
ใช่ใช่
อืมซ่อมซื้อ
กูเห็นพวกอยู่
ว่าแต่ ตัวไหนมัน support วะ
โอ้ย
แล้วตัวไหนมันชุบเพื่อนได้วะอยากรู้
อืมมันน่าจะ respawn เรื่อยๆหรือเปล่า โอเค
ไม่เหรอพวกกูตายตั้งนานแล้วยังไม่ respawn เลยเพื่อน
เอ้า
เฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ยระบบ
อ่า
error
กูตายตั้งนานแล้วกูยังไม่ respawn เลย
จบเกมปะ
เอา
แล้ว
round one
ช้าเราแรก
ยังไม่มีใครนี่เลย
โอเคชนะเราแรก
ไม่เห็นจะเข้าใจเฮียอะไรเลย
ราคามันได้เยอะไหม
หมดเวลาเปล่า อ๋อมันหมดเวลาพอดีอะเดะเมื่อกี้
เราสอง
ฝั่งเรามันเหลือเยอะมันก็เลยนี่ไง
เหรอ
อืม
โอเค
มันไม่กูให้กรอบแล้ว
อืมอืมอืมกูกำลังจะแตก
โอ้โอ้โอ้
ให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อน
กูก็เหมือนกันโอ๊ย
ปุ่มอะไรครับ อันนี้ละ ฟาคอน
โอ้โอ้ยติดที่อะไรวะโอ้โอ้โอ้โดนครอบโดนครอบโอ้ยไอ้เชี่ยแม่งอีมวยตัวอยู่ตรงนี้ไหนดูเหตุการณ์ที่แม่งเกิดอะไรขึ้นอ้าวเฮ้ยเอ้าเฮ้ยมีคนชุบกูว่ะ
อ๋อแปลว่าชุบเพื่อนได้
ถ้าถ้าแบบว่าหุ่นยังไม่ระเบิดไปซะก่อนก็น่าจะได้อยู่
อ๋อเออกูร่วง
เฮ้ยมันเป็นโหมดแข่งอีสปอร์ตได้เลยเนี่ย
อืม
ฮะ
มันมีคนเคยบอกว่า
เออมันมันลุมมันลุมมันลุมกดกูมันลุมกดกู
โอ้ยเอ้ยครอบแม่งเลยมึงโอ๊ย
ช่วยเมดด้วยแม่กำลังโดนข่มขืน
โอ้ยเยอะเหลือเกินไอ้เหี้ย
โอ้ยมันกี่ตัวเนี่ย
โอ้โหแม่งกี่ตัวเนี่ย
เออผมเมดไอ้เหี้ย
อันนี้กูน่าจะระเบิดจริงละมั้งน่าจะชุบได้แค่สองรอบแหละดูท่าแล้วอะเออเออไม่รอบเดียวถ้าสองรอบแม่งก็จะเกินไปเออ
อ๋อ
เน่
โอ้โหระเบิด
โอ้เชิตแม่งก็ชุบเพื่อน
เคลียร์เข้าเนื้อสัตว์
อืมรับความสุดน่ากลัว
มันจะมาเอากูดิ
เดี๋ยวแต่มึงเล่าไอ้เหี้ย
ยังรอดอยู่
เหลือแค่มึงแล้วอ่ะเพื่อน
ใช่เหรอ
อ่ะ
เออ
อืม
เผลอๆแม่งฝั่งตรงข้ามมาที่ทีมห้าเลยนั่นน่ะ
โอ้ยเฮียเอ้ยไม่ไหว
แต่มันลุมเอาเป็นตัวตัวเว้ย
เราต้องอยู่กับกลุ่มอะ
มัน
อื
ถ้างั้น
เออ
ม
มันเล่นที่มีร่มไง
ใคร ใครแยกเดี่ยวคือแบบแม่งซัดไอ้นี่แหละอ๋อมีสามแผนที่เหรอ
ใช่ใช่
อันนี้ตัดสินแล้ว
อ่าที่โล่งเนี่ยสบายแล้ว
มาเกาะกลุ่มกันเกาะกลุ่มกัน
กูยับไปเลยเด้
กำลังตัดได้ตัวหนึ่ง
เออเดี๋ยวมันจะเริ่มแล้วมันจะเริ่มเก็บคนแยกเดี่ยวแล้ว
มันไล่กูอยู่
เฮ้ย
มาแล้ว
อุ้ยไม่มีอะไรเคียแม่งมาแล้ว
มันมันไม่เล่นกูอะ
โอ้ โดนอะไรหนักหน้าวะแม่ง โอ้ยเฮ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 ้ย
เออเอาตัวมาซ้อนกัน
กลางได้ยังกลาง โอเค ไอ้เคียโลแม่งอยู่ได้แป๊บเดียวเองว่ะ
แตกหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวขอพัก recharge โล่แป๊บนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้เชี่ยนั่นเนี่ยแม่งชอบจี่เหลือเกินวะ
มันอยู่มันอยู่
แป๊บนึงกูไอ้นี่อยู่
จี่แม่งดิ เฮ้ย ครอบแม่งเลย
ขึ้นโล
แตก
สวย
อย่าหวังให้มันได้ชุบว่ะ
กำลังไปเอาอีกตัวหนึ่ง แตก กำลังสอย
เออ เหลือตัวเดียว
อืมหืมหืม มันยังกลัวมันเป็นกลัวมันกลัวเหรอ
สอย เรียบร้อย
พูดกันฟังได้
เรียบร้อย
เออ
ชนะว่ะ
เฮ้อ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตึงตึง
เนี่ยรับ damage ไป
Direct Damage นี่คือเหี้ยอะไรวะไอ้สัส damage เข้าเป้าเหรอ
damage โดยตรง
เหรอ ใช่ใช่ ดู
นี่ก็เป็นหุ่นที่ ดูแน่นมากเลย แน่นแบบแน่นเหี้ยๆเลยอะ กูไม่รู้หรอกมันชื่อมันจะชื่อไดโนเสาร์หรือมันจะเหี้ยอะไรแต่มัน จังหวะนี้มันคือกูเชียนสำหรับกูแล้ว
โอ้ยเฮีย
What the fuck
เหมือนเหี้ย
ไอ้นี่ว่ะ ต้องช่วยกันดัน
ๆดันเหรอ
อืม
โอ้ตัวที่เราเลือกมาแม่งไม่เหมาะเลยเฮีย
ใช่ใช่
กูตั้งป้อมยิงบนไอ้นี่ได้ปะ
อืม
ได้อยู่
มันมีมุมยิงแหละแต่ยิง ติดหลังคาได้ฮะตัวมึงอะเมธ
เออ อย่างเงี้ย
ใต้น้ำ
แม่งเฟี้ยวตรงแม่งขึ้นจากใต้น้ำนั่นแหละ
โอ้ใต้น้ำ
โคตรหรูอ่ะ
เอ้า
ไปบิน
เรียบร้อย ไปอย่างไว <laughs>
เออมันยิงแบบไม่ต้องไม่ต้องเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ <laughs>
อ๋ออันนี้หมอก อี เอ็ม พี
ใช่
ไอ้หมอก อี เอ็ม พี โคตรโกง
ข้ามหลังกู
ไม่ดิมึงโยนให้เพื่อนได้ยังไงวะ
ฟาคอน ฟาคอนอีกคัน
นี่เออกดค้างไอ้เหี้ยได้ละฮิวฮิวกำลังซ่อมตูดมึงอยู่ไม่ต้องห่วง
กำลังลุมฟาคอน
ที่ตูด เอาลงไป คิวหนึ่งคืออะไร
โอ sniper
น้ำหาย
ล่วง
sniper
แล้ววะ
ฟาคอนล่วง
เออ
มาไอ้เหี้ย
เรียบร้อย thank you sir
ตาม ตามไปมีตัวตามกูอยู่
โอเค โอเค
แม่งก็หุ่นสายถึกเหมือนกันนี่หว่าเหี้ย
มีอยู่วะมีอยู่วะขออยู่หน่อย
มึงอยู่ไหนว่าแต่มึงอยู่ไหน
อยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้า
บนฟ้าไหนวะ
เฮ้ยไม่มีไอ้เหี้ยนี่มันคือ payload หรือมันคือเหี้ยแล้ววะ
โอเคได้ได้อยู่ได้อยู่
ดัน payload ดัน payload
ไม่ไม่แล้วทำไมกูอยู่ตรง payload คนเดียว
ไม่
อย่างงี้
ยืนยืนเลยยืนเลย
นะเพลโหลดมันนะเพลโหลดมัน
เป็นเราอยู่ข้างบนเมฆอยู่ข้างบน
โอ้ยไม่ใช่กูจะฮิวเพื่อนแม่งใช้ลำบากก็เอออย่างนี้ได้ละ
กูถ่วงกูถ่วงไอ้สองตัวเหี้ยนี่ได้นานจังเลยอะ
<laughs>
คือไม่รู้อะแต่สองตัวเหี้ยนี่แม่งอยู่กับกูอะแบบ
อะไรวะเนี่ย What the hell
โอ้กูตาย
อ๋อไอ้สัตว์ถ้ากดสองคือมันวางเลยไอ้
ใช่ใช่กูตัวสองมันวางเลยไอ้โล่อะ
เหี้ย
ไม่เป็นไรพวกมึงดันไปเลยเดี๋ยวกูแม่งขวาง
เฮ้ยโดนจับ ไอ้เชี่ยกูโดนจับ
ขัดขวางทางไอ้เหี้ยนี่เอง
อ๋อ
ไอ้เชี่ย
เฮโล
แม่งโคตร
ไอ้ฟู
คอปเตอร์
ถ้าเกิดถ้าเกิดมึงมึงมึงให้โล่เพื่อนเนี่ยแล้วมึงกดคลิกขวาได้นะเว้ย
เหรอ
เออกดกดคลิกขวายิงได้นะ
โอเคโอ้ยยิงได้จริงด้วยอ๋อรถเป็นเหี้ยแล้ววะไอ้พี่โหลดผีสิง
รถอยู่ดีๆมันเร่ง speed ขนาดนั้นวะนะ
ไม่ต้องห่วงทุกคน
อ่ะกูมาตั้งป้อมบนนี้แล้วไอ้เหี้ย
thank you ใครช่วยวะสวยสวย
มาไอ้สัตว์ กูตั้งป้อมบนนี้แล้วมึงยังไงว่ามา
อื
มึงร้อยขนาดไหนวะ
ม กูกำลังหยิบหัวนมมึง
ใช่แม่งอี เอ็ม พี
มันยิงติดเพื่อนปะไม่ติดโอเค
อยู่ไม่ต้องห่วง อืม
มาไอ้เหี้ยหุ่นแน่นอยู่สองตัวนะมึงจะยังไงวะ
ลงก่อน <laughs> กูยังไม่เห็นใครมาเลยมึงวนยิงกันข้างนอกไอ้เหี้ยอืม object กูไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย
กูไปแล้วเหี้ยไม่ต้องห่วงกูยืนอยู่กับสายซับสุดเหนียว
<laughs>
ซับเหนียวเหนียวซับไอ้เหี้ย เนี่ยซับเหนียวเหนียวซับมาไอ้เหี้ยกูไอ้นี่ละกูเหนียวซับแล้วจังหวะเนี้ยมันยิงอะไรกันตรงนู้นวะไม่รู้ว่า
อยู่บนหลังคา
บนหลังคากันเหรอ
อยู่บนหลังคา ดันไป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 
ไอสัตว์แม่งไม่กล้าโผล่หน้ามาเลยอะมึงควยอะไรอะ
<laughs>
มึงควยอะไรอะไอ้เหี้ยมึงรู้จักว่าซับเหนียวเหนียวซับอะไรอะ
เออ
ล่วง
Ultra Heavy Damage ไอ้เหี้ย
เฮียทีมเราแม่งไร้เทียมทานแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยมีตัวเหนียวอยู่สองตัวไอ้สัตว์แม่งขึ้นว่าอะไรนะ
ไปไปครับลง
บาลานซ์
หลังคา
Ultra Heavy Damage
มันมีมือสไนด้วย
แล้วไงวะ
สุดน่ากลัว
มึงคิดว่ามึงเล่นฟาคอนเป็นคนเดียวแล้ววะ
มาไปต่อ
ไปภูเขาอยู่นะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มึงหลุดมาจากไหน
นะโดนไว้มึงไหนอะ
มึงหลุดจากไหน
บนฟ้า
ไหนวะ
มึงหลุดมาจากไหน
เฮ้ยกูเห็นมึงแล้ว
รออยู่รออยู่ ต่อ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 
กูตั้งโล่แล้วมา
เอ้าแล้วกูลงมากันกูตาย
เอาดิ
อ้าวไปหาแล้ว
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งยิงติดแล้ววะ
อืม
อืมอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
ไอ้ตัวตัวมึงหายแล้วกูให้ให้ฮิวไม่ได้เหี้ยเอ้ย
อ้าวตัวกูหายไปกับสายหมอกเหรอ
เหี้ยแล้ววะไอ้เกมตุดหมาเหี้ยอืม
เออเออเออไอ้เหี้ยไอ้หุ่นเหี้ยนี่มันโคตรขี้โกงเลยสัส
เออมึงเห็นอะไรอะ
ไอ้เหี้ยแบบ
ไม่ balance เหี้ยเลย
ขอแค่แม่งอยู่ในระยะหน้าจอแม่งก็คือยิงหมดอ่ะยิงหมดไม่สนลูกใครเลยอ่ะกูกลางแล้วมา
เหี้ย Transformer เหี้ยไม่
คุยอะไรล่ะมึงมาดิมึงแน่จริงมึงมาเปล่าแน่จริงมึงมาเปล่ากูยิงแรกเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอา
กูเหนียวพอทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูเหนียวพอ
มันโคตรไม่ balance เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไหนมึงบอกหุ่นแม่งคือ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
Ultra Heavy ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าแม่งจะบางไอ้สัตว์
อาวต้าจริงๆอ่ะหนาสัตว์
คือ คือชื่อมันอะ Ultra Heavy Damage ก็คือ damage หนักเหี้ยๆแต่กูไม่นึกว่ามึงจะ Heavy แบบหนักอะหนักอย่างเงี้ย
หนักทั้งตัว
ขนาดนั้น
หนักทั้งปืน
อีโคตรหนักตัวมึงอย่างใหญ่
อุ้ยเย็ดแค่กู เอ็ม วี พี ด้วย
เหี้ย
ไม่รู้แต่เกมนี้แม่งไม่ balance เลยสัตว์
หุ่นแม่งไอ้สัสเอาจำไว้นะว่าด่านไอ้ด่านด่านดัน payload เนี่ยไอ้เหี้ยมีมีสเตโกกับอะไรวะ
ตัวฮิวตัวฮิว
ไทเซล่าไอ้เหี้ยสองไดโนเสาร์ไอ้สัสไดโนเสาร์สองตัวไอ้เหี้ย
เออ
สเตโกกับไทเซล่า สัตว์ไดโนเสาร์จริงๆเหี้ย
มัน กันไม่ไม่ไปไหนเลยเฮียยูนเพโรด
ไปอยู่บน payload ไอ้เหี้ยแล้วใครมันก็ยิงไม่ตายเลยประเด็นนะ
บาลานซ์
balance ไอ้เหี้ย
เฮีย
The Destroyer ไอ้สัตว์ โอ้โหโคตรมันเลยว่ะ
อาจจะแก้ด้วยสไนนะ
เออแต่กูเอาจริงว่าเมื่อกี้ snipe มันก็ยิงนะแต่ยิงไม่เข้า
ว่าแต่สไนมันไปไหนวะไม่ใช่โดนข่มขืนเนี่ย
อ่าพวกพวกพวกกูพวกกูกำลังสู้กับมันอยู่แต่ไม่มีอะไรหรอก
โอ้เชิต
ไอ้กูกับไอ้กามนี่ไล่กวดกันบนฟ้าไม่หยุดเลยเหี้ย
สเตโป
เออเหี้ยโคตรมันไอ้เหี้ย
ไหนอ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยอ๋อมัน
ไม่เข้า
Ultra Heavy Defense ก็คือโคตรพ่อโคตรแม่หนากับโคตรพ่อโคตรแม่ damage ไอสัตว์ไปยืนอยู่บน payload ด้วยกัน <chuckles> ฝั่งตรงข้ามมาคงชนะหรอกไอ้เหี้ย
ว่า
แล้วแล้วแม่งก็โดนพวกพวกกูกับเว็บไล่กวดอะไอ้เหี้ย
ว่า
เออส่วนกูก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรไปยืนบน payload เฉยๆพอ
แม่งแม่งเล็งแต่
ดันไปเรื่อย
มันมันเล็งแต่พวกกูสองคนไอ้เหี้ย
เออเหี้ยแล้วพวกกูก็เหนียวเหลือเกินเหี้ยบินหลบมัน
ๆไอ้เชี่ย เหนียว ประเด็นคืออะไรวะกูแม่งไม่ได้เอาหน้าหลบเลยกูแบบยืนยืนโง่ๆเลยรับกระสุนหมดทุกทุกนัดเลยแต่แม่งยิงกูไม่เข้า
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ฟ้าถ้าถ้าสมมติมึงโดนไล่หลังเนี้ยให้มึงกดแปลงร่างกายเป็นหุ่นเว้ยแล้วก็กดแปลงร่างกลายเป็นเครื่องบินอีกทีนึงแค่นั้นแหละมึงไล่มันได้แล้ว
อืม
คือมึงจะหลุดทันทีเลยเว้ย
เชี่ย